สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Endless Nightmare นะคะ part ที่หนึ่ง ไปเห็นมาแล้วแบบรู้สึกว่า เฮ้ย แม่งน่าสนใจว่ะอะไรวันนี้นะ คนไหนที่เคยเล่นก็เม้นบอกหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะ สำหรับคนไหนที่ยังไม่เล่นก็เราไปเล่นพร้อมๆกันเลย อันนี้ก็คือยังไม่เล่นเหมือนกันนะเนี่ย คือแบบเพิ่งได้มาแล้วก็เพิ่งเข้ามาเล่น เออ เห็นว่ามันน่าสนใจดี อ่ะ โหมดมี Simple Normal แล้วก็ Nightmare ทุกคนคะแค่ Simple พอก่อนเนาะ อ่ะ เหมือนเราอยู่ในห้องห้องหนึ่ง เป็นตำรวจหรือเปล่า สถานการณ์ตอนนี้ สี่ทุ่มตรง เหมือนเราน่าจะต้องเป็นตัวละครคนหนึ่งที่เป็นผู้ชาย อ๋อ นี่มันรูปอะไรเนี่ย เหมือนคนปะ แล้วก็แม่ชีใช่ไหม อ่า เพิ่งลุกจากโซฟา แล้วมีรูปภาพวิวแล้วก็ปีกนกยูง นี่อะไรเนี่ย อ๋อ ถามว่าพี่แค่เข้าใจไหม พี่แค่พอเข้าใจอยู่นะ เอ่อ อะไรเนี่ย ทีวี เขาบอกว่า เออ มันเปิดไม่ได้เนาะ มา เชี่ยตกใจ สยองอ่ะ โอ้ย ทุกคนคะ เราต้องหยิบเสื้อไหม เอ๊ะ ตู้ ทุกคน ต้องหลบในตู้ใช่ไหม ว้าว อย่างนี้นี่เอง ไปกัน จะเจออะไร อุ้ย เชื่อ ปิดให้ด้วยประตู มาทุกคน อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ทุกคนมันคืออูเลือด เป็นเค้กวันเกิดนะคะทุกคน ว้าว เราต้องเดินไปจริงๆเหรอเนี่ย ชิ ตกใจ กล้องถ่ายรูป โอโนโมโย อะไรเนี่ย โอ้ย เหี้ยอะไรอ่ะ เวเนย ทุกคนเราต้องหยิบ หยิบไม่ได้ด้วย ทุกคน ทำยังไงวะ ก็ต้องเผชิญหน้ากับมันใช่ไหม เชี่ย เขาเดินเข้ามา เฮ้ย โอ้ my god นี่ในกระเป๋าเราต้องหยิบไอเทมไหมอ่ะ โอ้ my god โอ้ my god นั่งก็ไม่ได้ย่อก็ไม่ได้แล้วทำยังไงอ่ะ คือต้องยอมให้โดนหลอกอยู่แบบนี้เหรอ อันนี้เป็น key item ทุกคนคะ ได้กุญแจมาแล้วค่ะ โอเค ขนลุกเลยอ่ะ กลับได้ไหม ทำไมล็อก อ่าไม่อยากเดินไปต่อเลย เมื่อกี้แบบ นี่เป็นภาพบ้านที่แบบ บ้านดูแบบ ห้องนี้เปิดได้ไหม ใช้กุญแจได้ปะ ไม่ได้ด้วย ทุกคนคะ ทำไมมีรอยเลือดข้างหน้าด้วยอ่ะ ตรงนี้ไปไม่ได้ อ๋อ เสียงอะไรวะ เสียงหลอดไฟ <coughs> น่าจะรู้ดีนะว่าต้องทำอะไร <laughs> ใต้โต๊ะหลบได้นะทุกคน เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ ทุกคนคะ มันต้องเจออะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เขาเชื้อเชิญเราขึ้นไปข้างบน เขาต้องเราต้องลงมาใช่ไหม ไม่มีอะไรเลย ห้องก็ล็อก ล็อกแบบนี้ต้องให้ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม แต่ข้างล่างนี่คือหลบได้นะคะทุกคน เอาวะ เป็นไงเป็นกันมา มันต้องขึ้นไปข้างบนแล้วล่ะ อืม ห้องแดงมาขนาดนี้มีค่ะมี อ๋อ ไม่อยากไปเลย ไม่อยากไปเลย ทุกคนไม่อยากไปเลย อ้าว เชี่ย เปิดได้ด้วย มึง เชี่ย โอ้ my god อะไรวะเนี่ย โอ้ นี่หรอตัวที่ฆ่าทุกคนในนี้ มันไปยัง มันไปยัง มันไปหรือยังทุกคน โอ้ my god ประตูเปิดซะด้วยนะ เป็นเหมือนที่เกิดเหตุสักอย่างใช่ไหม ใครหลับอยู่นั้นน่ะ ทุกคนคะ ใครอะ โอ้ ปิดประตูด้วย เฮ้ย เชี่ย อันนี้คือ เป็นเหมือนหนังสือพิมพ์ เอา ตู้หลบได้ไหม ตู้หลบไม่ได้ด้วยนะทุกคน เอาละ มึงเปิดประตูแบบนี้ ตู้ไหนหลบได้ ตู้หลบได้ไหม ตู้หลบไม่ได้ ต้องกลับหลบที่เดิม เด็กผู้หญิงค่ะทุกคน อ๋อ ปิดประตูใส่กูแบบนี้ กูจะทำยังไงเนี่ย เดี๋ยว อย่าเพิ่งนะน้อง น้อง น้องเยอะมากเลย กูกลับได้ปะเนี่ย ไม่ได้อีก ล็อกประตูไว้อีก ตายไหมล่ะแม่ เออน้อง น้องอย่าทำอะไรพี่เลยนะ เป็น Messenger นะคะ โอ้ พี่เก็บน้องใส่กระเป๋าไม่ได้นะ พี่ออกได้ไหม ไม่ได้ด้วย ชิบหายละ ตู้นี้หลบได้ไหม ไม่ได้ด้วย นี่เป็นเหมือน อืม My daughter โอ้ย เป็นภาพที่แบบนอนยิ้มอยู่อย่างเงี้ย ไม่รู้อะแปะ โอ้ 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 อะไรวะน่ะ ภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งแล้วจะมาเล่นเกมแบบนี้ด้วย โอ้ตาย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 กูตายแน่ เบาะแสก็ไม่ได้เลย อย่าจำสแกร์พี่นะน้อง ใจดีสู้เสือเว้ย ทุกคน อุ้ย ใช่ป่ะ มันเหมือนแบบ มันเหมือนให้เราเดินหาเบาะแสว่า เฮ้ย อะไรมันเกิดขึ้นยังไง แต่ประเด็นคือแบบ เนี่ย มันมีโน้ต มันมีโน้ตให้อย่างเงี้ย ทุกคนคะ คือประเด็นคือพี่แคทไม่เก่งอังกฤษด้วยไง พี่แคทจะเล่นยังไงรอดไปเนี่ย ตรงนี้ตู้หลบได้ไหม คือหลบ ต้องมีตู้หลบแค่อย่างเดียวตอนนี้ มันเป็นเหมือนแบบ ซ้ำๆซ้ำๆนะ นี่เป็นเวดดิ้ง เป็นแต่งงานเนาะ เหมือนแบบให้เราดูอะไรสักอย่างอะ อ๋อ ภรรยาเสียใจ โอ้ยเหี้ย เหมือนเดินเข้ามาในห้องเดิมซ้ำๆซ้ำๆ อยู่แบบเนี้ยเหมือนได้เบาะแสอะไรสักอย่าง อันนี้เป็นหนังสือพิมพ์ โอเค อันนี้อะไร อ๋อ She is very sensitive โอเค เราจะต้องใช้มันเหรอ เอาแล้ว ปาไปตรงไหนอะ พระเจ้าเอ้ย มีขวดยาด้วยนะ มีตู้หลบแต่ กูหลบก่อนละ อันดับแรก <laughs> ไม่มา ตรงนี้แหละ ใช่แน่ๆ เดินวนกลับมาห้องเดิมเหมือนเดิม ปริศนามันคืออะไรอะทุกคน เวลา ตู้หลบได้อีกเหมือนเดิม น่าจะรู้แบบ ชะตากรรมดีนะว่าทำไมตู้ถึงหลบได้ อันนั้นคืออะไร เปิดได้แล้วค่ะทุกคนห้องข้างล่าง ไม่เชื่อ ปิดทีวีได้ไหม ใครมาเปิดทีวีแถวนี้ โอ้ my god ไม่มีอะไรในตู้ อะไรอ่ะ โอเค เดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋าไว้ เอ่อ ไม่น่าจะมาเปิดอะไรอย่างนี้นะ ตรงนี้หลบได้ทุกคนตายละ อ๋อ จากที่แบบมีไอ้นี่กั้นไว้แบบ สามารถกั้น สามารถแบบเข้ามาได้แล้วทุกคน อันนี้เป็น ชิปอะไรสักอย่างหนึ่ง อืม เป็นเศษหนังสือพิมพ์ก็น่าจะเป็นเบาะแส อันนี้ใช้ขวดปลาคนได้ไหม อืม กูว่าไม่ดีแล้วล่ะ อ๋อ เปิดไม่ได้ด้วย ไม่ไม่ อันดับแรกกูหลบก่อนล่ะ <laughs> เอ้ยเขาไม่มาอีกแล้วนะ แต่ไม่เห็นเลยนะ อืม เป็นเกียร์ แฮ่ เฮีย คือกูต้องไปเปิดห้องนั้น แล้วกูต้องวิ่งเข้ามาห้องนี้ ใช่ไหม ท้าทายอำนาจมืดมากแคท เอาจริงดิ Iron Chain นี่มันเกียร์ อ๋อ ต้องไปหาห้อง ต้องไปหาของในห้องนี้มาใช่ไหม รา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 ปวดประสาท เฮ้ย ห้องน้ำ ยัง ยังไม่เคยเข้ามา โอเค อะไรก็ไม่รู้อันดับแรกตอนนี้ หยิบหมดอะ ไม่ได้ทุกคนเราต้องไปหาอันนี้มาแต่ไหนอะ เพื่อมาเปิดประตูห้องนี้ โอ้ my god เหลือแค่ห้องเดียวที่ยังไม่เปิด โอเค
I have smelled alcohol in your breath.
อะไรอะ มันคืออะไรเราต้องหาไอ อะไรมาเปิดอีกอะทุกคน ทุกคน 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 ทุกคนลนแล้วตอนนี้ ตรงนี้หลบได้ด้วยนะ <laughs>
I have smelled alcohol in your breath. Not. So I, I just, because it is the talk awkward, let me just, this is a question. You had a No, you haven't had a drink today?
เปิดไม่ได้ กลับได้ไหม ไม่อยากอยู่ละ ไม่ได้อีก อ๋อ นี่อะไรเนี่ย เป็นนามบัตรนะคะ ของตำรวจ โอเค โอเค ไป อะไร เมื่อกี้ก็ดูโฆษณาไปหนึ่งดอกนะคะ เหมือนมันต้องกินยาตลอดไหม อ๋อ ยังไงวะเนี่ย มันต้องเก็บไอเทม เหมือนข้างล่างเราหาครบแล้วนะ อ๋อ ตายละ ยังไงวะเนี่ย ไม่มีที่เปิด เหมือนเราลืมหยิบอะไรมาจากห้องแบบที่ผ่านมาหรือเปล่า ตันเลย ใส่อะไรเข้าไปบ้างเนี่ย ทุกคนคะผีอยู่ไหนวะ อ๋อ มันไม่มีอ่ะ มันเหลือแค่ห้องเดียวที่เราเข้าไม่ได้ตอนนี้ต้องทำยังไงสักอย่างหนึ่ง คือห้องนี้อ่ะทุกคน ไอ้พวกนี้มันประกอบกันได้ไหม มีภาษาไทยปะ No ตอนนี้ประสาทพี่จะแดกแล้วนะคะทุกคนพี่หาอะไรไม่เจอเลย สรุปนี่คือบ้านตำรวจเหรอ ประตูเปิดไม่ได้เนี่ย ปิด โอ้โห เอาแล้ว เสียงโทรศัพท์อยู่ไสเนาะ No เลย เปิดทำไม ปิด วันเกิดลูกสาวหรือเปล่า อ๋อ นี่เหรอ โอ้ หาก็ไม่เจอ แม่นางขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ เออทุกคนคะ นางมาแล้ว โอ้ย แม่สาวน้อยเอ้ย ถือมีดอันช่างแหลมคมดูหน้าตาสิ โอเค เริ่มใหม่ ไอเทมที่หามาหายหมดเลย <sighs> เข้าใจค่ะ แต่เมื่อกี้ไม่ได้มองข้างหลังเลย อ่า ทุกคนคะ อ่ะก็โอเค เกมนี้พี่แคทจะ หยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันนะคะ หวังว่า คนไหนที่เล่นผ่านเมื่อกี้นี้ ถ้าคนไหนเล่นผ่านก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แคทด้วยนะ ถ้าคนไหนเอาไปเล่นนะ หรือเกมนี้คนไหนเคยเล่นนะ บอกบอกมาด้วยนะ เพราะว่า โอ้ย คือ jump scare จัดๆอะเมื่อกี้แบบ <laughs> เอาจริงค่ะก็ อ่า พี่แคทขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อ่ะโอเค บ๊ายบายค่ะ